สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา TAGs Channel นะครับ กับรายการคุยก่อนลุย วันนี้นะครับข้างๆผมก็เป็นพี่พีนะ Bench Warmer United นะครับ
ครับ
พี่พีมาอย่างนี้หนีไม่พ้นกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมฟุตบอลแน่นอน ซึ่งนะครับแฟนคอบอลก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากำลังจะมีภาคใหม่มาเร็วๆนี้ นั่นก็คือเกม EAFC 25 นะครับ
อืม
วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกแล้วกันในสิ่งที่จะเปลี่ยนไปสิ่งที่จะเพิ่มเติมนะครับกับเกม eafc 25 เนาะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วเราก็จะพูดกันแบบจากใจจริง
เออเออเออ
จากใจจริงว่าเอ้ยมันดู work หรือมันไม่ work
เราลองของเขามาภาคแล้วไงก็คือเขามาทำเองภาคหนึ่งแล้วแล้วก็อันนี้เป็นภาคที่สองที่เขาทำเองโดยที่ไม่ได้พ่วงกับ
เออ ใช่ อืม
fifa แล้ว
อืม
ก็มาคุยความรู้สึกกับภาคที่ผ่านไปแล้วกันเออ
สำหรับพีที่เป็นแฟนเขาเรียกว่าอะไรคอบอลเล่นเล่นแต่สมัย fifa จนมา eafc จน
อืม
24 เนี่ย รู้สึกไงบ้างกับภาคที่แล้ว
ก็ตอนแรกที่เรามาทำคุยก่อนลุยตอนนั้นอะตอนที่24ออกใช่ไหม
อืม อืม
ก็บอกเลยว่าตื่นเต้นนะมันคือมันมีหลายๆหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปคือเขาไม่ต้องพ่วงกับ
ใช่ อืม
fifa แล้วเขาใส่อะไรได้เต็มที่
อืม
แต่มันเหมือนยิ่งเล่นมันยิ่งผิดหวังไปเรื่อยๆมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าด้วย gameplay ที่มันไม่ได้แบบมันไม่กระชับเหมือนเดิมนะเราความรู้สึกเรามัน
อ่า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 
โอเคแหละเขาพยายามทำให้ทุกอย่างมันสมจริงมากขึ้น
อืม
มันเป็นแบบเหมือนฟุตบอลจริงๆมากขึ้นแต่ว่ามันเสียความเป็นเกมอ่ะมันดูแบบเฮ้ยถ้าจะทำให้สมจริงแค่หน้าตาความพลิ้วไหวของผ้า
อืม
texture เราโอเคนะแต่บางอย่างอ่ะบางทีบอลเปิดมาง่ายๆอ่ะเรามันเป็นตัวเกมเนาะเราไม่ได้
อืม
control มันแบบทั้งร่างกายอ่ะ
อืม
จับบอลหลุดเฉยๆเงี้ย
ใช่
ถูกปะ
ก็รู้สึกเหมือนกัน
มันก็หงุดหงิด
เออ พอเล่นเล่นไปเรื่อยๆ คือวันแรกถ้าใครย้อนกลับไปดูคุยก่อนลุยหรือแม้กระทั่ง live day one ที่เราเล่นกัน
อืมอืมอืม
มันมีความน่าตื่นเต้นเพราะว่าหนึ่งตั้งแต่ชื่อแม่งเปลี่ยนแล้ว
อ่าอ่า
ค่ายในการทำกลับมาทำของตัวเองนู่นนี่นั่นการ revamp ทุกอย่าง
อืม ใช่
ซึ่งมันเลยทำให้เราตื่นเต้นเว้ย
ใช่
เนาะแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆรู้สึกเหมือนพีเหมือนกันว่าบางครั้ง gameplay อะโหมดในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆอะมันดูไม่เสถียรไม่ใช่คำว่าไม่เสถียรหรอกมันดูปรับเปลี่ยนซะจนมันไม่ลื่นไหล
มันดูดึงดูดน้อยลงแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งอยากเล่นน้อยลงอะพูดงี้ดีกว่าแล้วก็บางทีแบบส่งชิ่งกันเร็วๆอยู่เงี้ยจับบอลหลุดเท้าเฉยๆอย่างเงี้ยหรือเตะไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันมีนะมันมีเล่นแล้วมันหัวร้อนอะมันแบบเฮ้ยมึงยังเป็นเกมอยู่นะอย่าลืมแต่ว่านั่นแหละแต่โอเคภาพเพิ่มมันกราฟิกสมัยนี้มันก็พัฒนาตามยุคสมัยเออมันสวย
อ่า อืม เออ ใช่ อืม ครับ อ่า มันถึง มันถึงอยู่แล้ว
ใช่
เนาะ
อืมอืม
นี่ก็คือความรู้สึกของ FC 24
อืม
ทีเนี้ยพอมีข่าวว่า 25 จะมา ตอนแรกคาดหวังอะไรบ้างพี่
อืม เอาตรงๆ มันก็เหมือนเราโดนขายฝันไปตอน 24 รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพัฒนานู่นนี่นั่นเยอะมาก
อืม อืม
แต่ถามว่ามันไม่ได้พัฒนาไปในทิศทางที่เราคิดว่า
อืม
ตอนแรกที่ฟังเราชอบ แต่พอมันใช้จริง
อืม
เอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราอยากได้เนาะ
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย และยิ่งจะพูดถึงตอน 24 อ่ะUltimate Team เราเล่นเป็นหลักอยู่แล้ว มันโอ้โห เชื่อไหมว่ามีแต่คนบ่นว่าเปิดซองยากมาก
ใช่
ตัวดีตกยากมาก ถ้าเทียบกับภาคก่อนๆที่เล่นมานะตกยากมากๆ
ใช่ ใช่
แล้วแบบโอ้โหแบบ Team of the Year ไม่ต้องพูดถึง กูมันยากจริง
ยากยากจริง
ยากจริง แล้วแบบโอเค Team of the Season มา แต่ก็จะให้มาแค่ประตูกับตัวแบบนอกลีกลีกแบบต่ำๆหรือลีกที่แบบเราใครวะอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม อ่าอ่า
มันก็จะแบบโอเค มันก็ไม่ค่อยได้จะได้ตื่นเต้นจะไม่ค่อยจะได้เฮเท่าไหร่
อืมอืมอืม
เวลาเราอย่างเงี้ยมันก็แอบหงอย มันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับที่เขาโจมตี EA มาโดยตลอดอะว่าเอ้ยมัน pay to win หรือเปล่าคุณต้องเติมเปล่า
อืม
คุณถึงจะเก่งอ่ะ
ใช่
คุณถึงจะ
อืม
ได้ตัวดี คุณต้องเติมมาซื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบนิดนึง
อืมอืมอืม
ภาคนี้มาเอาอีกแล้ว มันไปในทิศทางนั้นอ่ะในคือความการโฆษณาของเขามันไปในทิศทางเหมือนตอนที่เขาโฆษณา24อ่ะแต่เราก็หวังว่าเฮ้ยเขาทำเกมฟุตบอลมานานอ่ะเขามีความรู้ความสามารถทางด้านนี้อยู่แล้วล่ะ
อ่า อืม
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะปล่อยอะไร
ใช่ใช่ใช่
มันก็มีบางจุดที่เราชอบ บางจุดที่แบบอะไรวะ เหมือนกันในที่เขาโปรโมมา
อืม ก็จริงๆเราก็รู้สึกว่า เราคาดหวังว่าเขาจะ take feedback แล้วกัน
อ่าอ่า
ว่าจากภาค24ที่อ่ะมันมีทั้งกระแสดีแล้วก็กระแสในแง่ลบบ้างในหลายๆส่วน
อ่า
เออก็หวังว่าเขาจะเอาตรงนั้นมาซึ่งตอนนี้เขาก็ปล่อยมาแล้วนะครับวันที่เราอัดเนี้ยเราคือมันปล่อยมาทั้งตัว
อ่า
teaser trailer ตัว Deep Dive ต่างๆในโหมดต่างๆ
Deep Dive อืมอืม
ซึ่งพอเราได้ดูแล้ววันนี้เราก็จะรวบรวมข้อมูลแหละที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมาพูดกัน
อ่าอ่า อาจจะไม่ทั้งหมดเน้นว่าเอ้ยมันดูแล้วใช่จริงๆอะไรเงี้ย
อาจจะไม่ทั้งหมด ใช่ เพราะจริงๆบน detail มันก็เยอะเยอะเหมือนกันแต่มันจะไป
เยอะ
detail กระจุกกระจิกมากๆสำหรับเราเรื่องแอนิเมชัน
เออมันจะมี อืมอืมอืม
เรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่
อืมใช่
EA ขายเลยสำหรับภาคนี้เนาะ
อ่า
มันคือระบบที่เขาเรียกว่า FC IQ
IQ
ซึ่งเขาบอกว่าระบบเนี้ยมันจะเป็นระบบแก่นหลักของ gameplay ภาคนี้เลย
อืม
เออเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอไปหาข้อมูลนะครับ
อืม
สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ FCIQ อ่ะเขาแบ่งเป็น3เขาเรียกว่า3ฟังก์ชัน
อืม
ฟังก์ชันแรกคือ team tactic เนาะมาพูดบน team tactic ก่อนก็ได้พี่พี
อืม อ่าโอเค คือ FCIQ จากที่ฟังคร่าวๆเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับมันก็เป็นตัวที่มาแทนไอ้ Hyper Motion 5 ใช่ไหม
Hyper Motion อืม
แล้วก็ มันพยายามจะทำให้เกมสมจริงอะพูดง่ายๆ มันก็เป็นในทิศทางสมจริงอีกแล้วล่ะแต่ไม่รู้มันจะสมจริงแบบที่เราชอบหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งโอเค
อืม อืม ใช่
ไอ้
team tactic
tactic team tactic เนี่ย
อืม
จริง ๆ แล้วอ่ะไอ้ team tactic มันทำได้อยู่แล้วนะมันข้างใน
ใช่ไหม
Ultimate Team เราสามารถ custom ได้ว่า attacking บุก
บุกยังไง
ultra attacking เราจะต้องการยังไงแต่จากที่เขาสื่อออกมา
อืม อืม
เรารู้สึกว่ามันเขาอาจจะลงลึกตรงนี้มากขึ้นว่าเฮ้ย
อืม อืม
team tactic เราอาจจะสามารถทำได้มากกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าอย่างในโหมด Ultimate Team เนี่ยเดี๋ยวเราขอคาบเกี่ยวตรงนั้นนิดนึงว่า
โอเค
แต่ผู้เล่นอ่ะจะเริ่มมีเขาเรียกว่ามีสไตล์การเล่นมาผสมแล้วว่าคนนี้เล่นสไตล์นี้
อ่า
แล้วพอมา
อ่า
match กับ tactic มันอาจจะเป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันเขาจะดึงเรื่องนี้เข้ามา ซึ่งมันก็เป็นลิงก์กับ
อืม
player role อีกแหละ
ใช่เรื่องของ player role ใช่ครับ คือ team tactic อ่ะมันก็จะเป็นสไตล์แบบ จริง ๆ มันคือเขาเราว่าเขาพยายามทำให้มันเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่
อ่าใช่
ที่มันไม่ได้มีแค่ defender midfielder หรือ attacker หรือว่าแม้กระทั่ง playmaker มันไม่ได้มีแค่นั้น
ใช่ใช่
เนาะมันก็จะมีสไตล์ต่างๆ นานาที่แบบวางแท็กติกว่าคนนี้จะเล่นบอลยังไง
อืม
คนนี้จะยังไงซึ่งสำหรับเราเราว่า
อืมอืมอืม
มันดูเหมือนจะน่าตื่นเต้น
อ่าใช่
ส่วนตัวนะเหมือนจะน่าตื่นเต้น แต่ อย่างที่พีบอกไปว่าเฮ้ยภาคเก่าๆจริงๆมันก็เหมือนจะเซตตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งแต่อาจจะละเอียดขึ้นแหละ
ใช่เสร็จได้ แต่อาจจะแบบ detail มากขึ้นก็อย่างที่มันพอทีมแท็กติกเราปรับแท็กติกทีมแล้วเราอยากให้ทีมเราเล่นแบบนี้สมมุติแล้วพอมาที่
อืม อืม อืม
player role
อืม
ก็คือตำแหน่งต่อตำแหน่งบางทีอ่ะเรายืนลงไปเล่น 4-4-2 แต่เหมือนฟุตบอลปัจจุบันอะ ลงยืนจริง 4-4-2 เล่นจริงอาจจะไม่ใช่ อาจจะมีเหลื่อมมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ก็ปกติแล้วเวลาเราปรับ custom tactic ในจริงๆ ก็ต้อง career mode หรือว่าอะไรก็ตามที่เราปรับ
อืม
custom tactic Ultimate Team อย่างเงี้ยมันก็แต่ละแผนอะแต่ละตำแหน่งอะมันจะเป็นแท็กติกมันจะ fix มันจะแบบว่า
ใช่
รับยังไง
ลุกยังไงกว้างแค่ไหน
ลุกยังไง เข้ากรอบวิ่งเข้ากรอบไม่วิ่งเข้ากรอบลงมารับไหมยืนเป็นหลักหรือวิ่งไปข้างหลังมันจะเป็น
อืม อืม อืม
fix แต่ละตำแหน่ง
อืม
แต่พอมันใช้คำว่า player role เข้ามาผมหวังว่านะมันจะสามารถที่ว่าทุกอย่างมันเป็นเหมือนกับมันจะปรับแต่งได้หมดเลยคนคนนี้นักเตะคนนี้คุณจะเลือกให้เป็นกองกลางตัวขวาที่ค้ำทางฝั่งที่จะค้ำอยู่ทางฝั่งขวาเลยไม่ต้องไปไหน
อืม อืม อืม
ปักอยู่ตรงนั้น
ใช่
รับตรงนี้เข้าไปซ้อนตรงนี้คืออาจจะละเอียดจนถึงขั้นว่าเติมเติมในจุดไหน
อืม
ไม่เติมในจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยผมหวังว่านะ
อืม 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 ซึ่งจริงๆ อย่างที่พีบอกก็ถูกต้องคือ team tactic กับ Player Role คืออีกหนึ่งใน FCIQ
อ่าใช่ใช่ใช่
ในระบบ FCIQ ซึ่งคำว่า Player Role อ่ะเท่าที่เราอ่านมานะ มันก็จะมีอ่ะทุกวันนี้เราได้ยินกันบ่อยมาก
อ่า
inverted fullback
อ่าใช่ฮิตมาก
inside
Inside Forward
มี inside forward
อ่า
อย่างวินิซิอุสเงี้ยเราเห็นวินนี่เล่นในมาดริดก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยคือตำแหน่งของ
อ่าอ่าอ่า อ่า
inside forward
อืมอืม
เขาไม่ใช่ winger คือตรงเนี้ยมันก็จะมีให้เลือกซึ่งเขาก็จะแบ่ง
ใช่
tier อีกว่า
อืม
let's say นะครับว่าวินนี่ มี role ที่สามารถเล่น inside forward ได้ เขาจะแบ่งเป็น3
ได้อะไร
level
อืม
role role plus และ role plus เออ
พัด ซัส
role plus plus
เออ
เออแล้วก็เอา out position out position คือไม่ถนัดเลย ถ้าจะเอาวินนี่มาเล่นตรงกลางเล่นเป็น
เออ
deep lying
เซนเตอร์แบ็กอะสมมติพูดง่ายๆอาจจะแบบเล่นไม่ออกเลยอะไรเงี้ยมันเอาลงไปได้แต่เล่นไม่ออก
center อย่างเงี้ยไม่ได้ deep lying playmaker อย่างเงี้ยไม่ได้ ใช่แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเล่นเป็น
อืม
inside forward อันเนี้ยอาจจะเป็น
อ่า
role plus plus
อ่า
ถ้าเล่นเป็น false nine อาจจะเป็น role เฉยๆแต่เป็น winger เป็น role plus อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนกับไอตัวแต่ก่อนไอภาค24ที่เขาฮิตกันนะเหมือน playstyle อย่างเงี้ยสมมตินะมันจะมีปั่นธรรมดากับปั่นทอง
อืม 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 อ่า อ่า อ่าอ่า
ปั่นทองก็คือ playstyle plus เงี้ยเขาเรียกปั่นทอง
อ่า ใช่
เนี้ยก็อาจจะแบบเก่งโคตรเก่งอะเก่งมากอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม อืมใช่ซึ่งมันก็จะทำงานควบคู่กับ team tactic ที่เราพูดตอนแรกเช่น
อ่ะ
เรา คืออันนี้ที่ไปอ่านมามันละเอียดได้ถึงขั้นที่ว่าตอนเรามีบอลทำเกมรุก
อ่า
เราจะเล่นแผนอะไร
อ่าอ่า
เมื่อเราไม่มีบอล
อ่า
เราจะมันจะ turn information มาเป็นแผนอะไร
โอเคโอเคโหมันโหดอยู่นะ
ซึ่งใช่ ซึ่งสมมุติเรามี wing back ที่มี play role plus plus เป็น inverted full back
อ่า
เกมรุกมันจะหุบมาตรงกลาง
อ่ามาช่วย
ต่อเกมรับมันจะออกไปเป็น
ก็ไปเป็นแบ็คเหมือนเดิม
wing back เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งที่เขาปรับมาและอีกหนึ่งฟังก์ชัน
ใช่ อืม
ของ FCIQ ก็คือคำว่า Smart Tactic
อ่ะ
Smart Tactic แต่จริงๆแล้วอ่ะที่เราไปดูอ่ะมันเหมือนเราใช้ไอตัว D-pad กด attacking
อ่ะ
ultra attack park the bus defense เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่นี่เขาทำให้มันง่ายขึ้น
อาจจะลงลึกได้ด้วย
ใช่ลงลึกได้ด้วย
อาจจะลงลึกได้ด้วย เนาะ
นะครับเหมือนอารมณ์แบบเราตั้งชื่อเลยว่าอันนี้คือติกิทาก้ากดขึ้นเป็นติกิทาก้ากดลงเป็น
อ่าอ่า
park the bus
อ๋อเหมือนกับคีรัตคีรัต
ใช่ ซึ่งปกติแล้วอ่ะเวลาเราเลื่อนอ่ะมันจะตั้งที่
อารมณ์คีรัต
balance เนาะ
อ่า balance
สมมุติเราอยาก park the bus มันต้องผ่าน defense ก่อน แล้วก็จะผ่านไปเป็น park the bus
กดไปกึกกึกกึกไปอ่ะ
ใช่ มันจะมีcooldown มี delay
เออ
แต่อันเนี้ยคือเราสามารถเลือกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปผ่านแผนอื่น
หืม
อันนี้ก็คือเป็น smart tactic ที่เขาให้มา ซึ่ง 3 สิ่งนี้ครับ มันคือทำงานคู่กันควบกัน
มันจะเริ่มกลายเป็นเกมวางแผนแล้วเนี่ยไม่ใช่เกมฟุตบอลแล้ว
ใช่ เออ คือเราว่าคนที่ชอบคนที่อินกับแท็กติกฟุตบอลอาจจะชอบ
อาจจะชอบ
แต่คนที่เล่นเฉยๆ อยากเปิดเล่นกับเพื่อน อาจจะรู้สึกแบบ โอ้ยเชี่ยมึงแต่งนานอ่ะ กูกินน้ำก่อนได้ไหม
ได้คนหนึ่ง
<laughs> มันจะมีอารมณ์นี้อยู่
หนึ่งคนที่ทำให้เราเจอสถานการณ์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาแผนเยอะจัด
เออ อ่ะใช่แผนเยอะจัด
แล้วโอ้โหเราดูซิตี้เล่นดิ
อืม
มันแบบนะ
อืม
มันก็อาจจะทำให้แบบคนเราอยากจะฉันชอบซิตี้ฉันอยากเล่นเหมือนซิตี้มันทำไมมันเกมมันทำไม่ได้วะอะไรหรือเปล่า
ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในเหตุเราว่าหนึ่งในเหตุผลที่เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมา
เพราะว่ามันก็เหมือนกับไอ้ manager นะเรา
ใช่
ใน manager ใน Ultimate Team
คือบางคนอ่ะอ ย่างเรื่อง Smart Tactic เนี้ย เขาก็มีความไปเปรียบเทียบว่าคล้ายๆพวกเกม FMCM
อ่าอ่า
ที่มันเป็น real time ในการเปลี่ยนแผนเหมือนเราเป็นโค้ชตะโกนสั่ง
อ่าอ่าอ่า
เหมือนกันแต่ว่าเราแค่กดผ่าน D-pad แค่นั้นเอง
โอเค
อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือระบบ
ครับ
gameplay ที่เรียกว่าเป็นแก่นหลักเลย
อ่าอ่า
ในการที่มันจะอยู่ทั้งการที่เราเล่น friendly match กับเพื่อน เล่นอยู่ใน
อ่า
Pro Club เล่นอยู่ใน Ultimate Team หรือ Career Mode
อืมอืม
มันก็จะปัด information ด้วยวิธีแบบนี้ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบ อันนี้ลืมพูดถึงก็คือการ set piece แบบใหม่
อืม
เออมันคือระบบที่เราสามารถ pick up ได้ว่าสมมุติเราเล่นลิเวอร์พูล
อ่าฮะ
เออจังหวะเตะมุมเราอยากให้ฟานไดค์มายืนเสาสองโคนาเต้ยืนเสาหนึ่ง
โอ้โหมันทำได้ขนาดนั้นเลย
คือมันทำได้แบบนั้น
โหด
ใครที่แม่งไปยืนหน้ากรอบเขตโทษเรื่องหัวกะโหลกเพื่อจะเก็บแถวสอง
เพราะว่า แบบเอาจริงนะพวก glitch เตะมุมอ่ะ
อืม
มันทุกๆเกมที่ EA ทำอ่ะทุกภาคอ่ะเตะมุมลูก
อืมอืม
set piece อ่ะมันเล่นค่อนข้างยากมันต้องอาศัยการซ้อม
อืม อืม อืม
แล้วตอนเนี้ยโอเคมันเลือกตัวหนึ่งที่เราสามารถเตะให้ได้ในตอนที่เราเตะมุมอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันสามารถจัด
อืม
position อ่ะมันจะดีกว่า
ใช่ เออ
มากเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะพลิกไปที่ฟานไดคนเดียวแล้วเปิดให้ฟานไดโหม่งแต่ถ้าเอาฟานไดไปยืนตรงนี้เอาตรงนี้มายืนตรงนี้แล้วลองดูว่าเราจะเล่นแผนไหนนะ
อืม อืม มันมีวิธีเล่นแบบไหนใช่อันเนี้ยคือสิ่งที่ได้รับคำชมเยอะ
โอ้แม่งโหด เออดีมาก
ว่ามันน่าสนใจ
ดีมาก
นะครับ ก็นอกนั้น สรุป gameplay ง่ายๆในแง่อื่นๆละกันอันนี้แบบไปเร็วๆแล้วกันมันก็จะมีเพิ่มระบบ play style ที่เพิ่มเข้ามาของผู้รักษาประตูภาคที่แล้วไม่มี
อ่ะ อืม
ภาคนี้จะมีและอย่าง
อืม
play style ที่เป็นเกี่ยวกับการใช้เท้า
อืม
เหมือนโอนาน่าอะไรเงี้ยมันก็จะมี
เฮ้ยคุณยกตัวอย่างแบบนี้คุณยังไงเนี่ย
ให้ผมยกตัวอย่างใครนะไม่ใช่โอนาน่าใช่ไหม
อ๋ออ๋อแบบเอเดอร์สันนะเอา
ก็ได้แอนเดอร์สัน โอนาน่าจะได้
<laughs>
play style แต่แอนเดอร์สันได้ play style plus ไง
เฮ้ยโอ้โหขนาดนั้นเชียว
อะไรอย่างนี้ นะครับมันก็จะมีพวกของ goalkeeper เข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นการขว้างบอล
อืม
การปัดบอลคำว่าปัดบอลหมายความว่าบางครั้งเราปัดปุ๊บบอลอยู่ตรงหน้าโดนซ้ำแต่คนที่มี
อ่า
play style เนี้ยมันจะปัดออกไปข้างปัดแล้วเคลียร์ออกไปหรือ
จะปัดและเคลียร์ออกไปเลย อืม
การพุ่งรับที่มันไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกนี้เพิ่มเข้ามา
อืมอืม
รวมถึงแอนิเมชันอันนี้ที่เรา pick up มาคือเรารู้สึกว่าน่าสนใจแล้วกัน
อืม
คือแอนิเมชันที่พูดถึงแบบเมื่อฝนตกหิมะตก
อ่า
นักเตะมีโอกาสลื่นล้มได้เวลาเราส่งหรือยิง
อ่า นั่นแหละไอ้ตรงเนี้ยหัวไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าอาจจะสนุกแต่หัวร้อนอยู่นะ
อาจจะสนุก แต่เขาบอกว่าไม่มีผล
อ่า
มันจะไม่มีผลกับทิศทางของบอลแต่มันจะเป็นแค่ action ที่เกิดขึ้นได้ให้มันน่าสนใจ
อ๋อ อ่าโอเค โอเค
แล้วก็สิ่งที่เขาปรับปรุงก็คือทิศทางในการส่งการยิงอย่างเช่นเราหันหลังเรารับบอลเราหันหลังให้เพื่อนอยู่แล้วเราอยากกดส่งภาคเก่าๆหรือ24อ่ะ
อืม อืม มันจะตวัดเลย
มันจะตวัดแล้วส่งได้แต่ภาคนี้จะยากขึ้น
อ่า อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนทิศทางไม่ตรง
24ก็เริ่มยากกันนะมันจะมีแป๊กมีแป๊กมีแป๊กอยู่มีแป๊กอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับนอกนั้นก็จะเป็นพวก
อืม
skill move ที่เพิ่มมาใหม่เนาะมีเรื่องแบบ
อ่า
มีระบบเกมรับจะเพิ่ม professional foul เข้ามา
อ่ะอันเนี้ยดี
จะมีปุ่มกดเลยคือเวลาเราเพื่อนเวลาเราเล่นกับเพื่อน
โดนเบรกโดนเบรกโดนเบรกจังหวะโดนโต้
แม่งหลุดเดี่ยวเราอยากเอาจริงอยากสไลด์ที่เป่งเลย
เออ
แม่งไม่โดน
แต่อ่ะใช่แต่มันจะมีกดดึงแต่ว่าก็มาอยู่ที่ความหัวร้อนนี่แหละว่าตอนเนี้ยมันจะทำให้มันง่ายยากแค่ไหน
อะไรเงี้ย ใช่ ใช่อันนี้คือดึงแล้วดึงแบบดึงล้มเลยนะดึงคอกระชากคอเสื้อเลยเอามาเข้าใหม่ว่าลืมนั่นแหละ
อ่าดึงอ่า
นะครับก็ระบบที่เพิ่มมา
เข็มไหม เอออันนี้เราพูดก่อนว่านี่คือ gameplay โดยรวมนะยังไม่ได้เจาะจงโหมดยังไม่ได้เจาะจงโหมดนะเออ
gameplay โดยรวมใช่ใช่ใช่ อ่ะงั้นเราไปเรื่องโหมดดีกว่าพี่พี
อ่ะ
พูดถึงโหมดใหม่ก่อนโหมดใหม่ของภาคนี้ที่เป็นตัวใหม่เลยก็คือ Rush Mode
Rush 5v5 ก็อารมณ์เหมือนโวต้า
อ่ะใครครับ street football
ก็เหมือนกับฟุตซอล street football แต่ว่ามันจะเหมือนเล่นเท่าที่ผมดูใน preview ของเขาอ่ะมันเล่นในสนามหญ้าเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นสนามที่ย่อขนาดลงมาแต่โกน่าเป็น
ใช่
full size นะโก
โก full size คือถ้าเราเห็นภาพอะลองไป
full size
search ดูนะครับมันจะเป็นสนามที่เล็กลงมาปุ๊บแล้วมันก็จะมีเส้นแบ่งครึ่งระหว่างกรอบเขตโทษอันนี้ครึ่งสนามเนาะมันจะมีเส้นปะแบ่งครึ่งเพื่อเป็นเส้นวัดล้ำหน้า
อ่ะ อ่า อ่า
ก็มันก็จะเป็นกฎก่อนของมันด้วย
กดอ่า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 โอเค อืม
ก็มันก็จะเป็นโหมดคล้ายๆพี่พีบอกก็คือคล้ายๆฟุตซอล street football หรือโวต้าที่เขาเคยทำมาแต่ว่ามันจะเป็นโหมดที่เล่นบนสนามหญ้าแล้วกิมมิคที่น่ารักก็คือมันจะไม่มีใบแดง
อ่าใช่ อ่าใช่
แต่จะมีเป็น
อ๋อ
blue card
คือแบบไปพักเงี้ยเหมือนฟุตซอล
ไปพั ก1 นาที
โดนแดงแล้วไปหลบเออ
ใช่ไปหลบแล้วกลับมาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
เออโอเค โอเค
แล้วก็โหมดการยิงจุดโทษในระบบ Rush เนี่ย จะเป็นระบบเราไม่แน่ใจว่าใน
เหมือนอเมริกาเก่าปะเหมือนที่แบบลีกอเมริกาเก่าที่เลี้ยงจากกลางสนามแล้วไปล็อกหลบประตูเอา
ที่เริ่มเลี้ยงใช่ อันเนี้ยมันจะเริ่มเลี้ยงจากเส้นปะมี
เหมือนฮอกกี้เหมือนฮอกกี้ยิงเหมือนฮอกกี้
เวลาให้คุณ10วิ
เออเออเออยิงเหมือนฮอกกี้
ในการเลี้ยงไปยิงกับผู้รักษาประตูดวล1ต่อ1อะไรอย่างนี้
อืม เออ
นะครับมันก็เป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นสีสันซึ่งเราฟังจากหลายๆคนที่พูดมาเขาบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นกึ่งมินิเกมแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันจะไปอยู่บน Ultimate Team
ด้วยใช่
ด้วยอยู่บน Career Mode Manager Mode ด้วยนะครับ
บางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนโวต้านั่นแหละแต่ว่าอาจขอพูดนิดนึงว่าพอมันไปอยู่ใน
อืม
Ultimate Team อ่ะคุณสามารถเล่นได้อารมณ์เหมือนคุณเล่นล็อบบี้เล่นเล่นเล่นเหมือนกับ
อืม อืม
friendly นะ
อืม
co-playing หรือว่าพวกคล้ายๆ Pro Club อะไรเงี้ย
อืม
คุณสามารถที่จะประตูเนี่ยมันจะเป็นคอมอยู่แล้วแล้วคุณเอาเพื่อน4คนอยู่ในทีม
อืม อืม
แล้วเล่นเจอกับทีมอื่นได้และการที่อยู่ใน
อืม
Ultimate Team เนี่ยมันสามารถเอาตัวที่ stat มัน boost แล้วอ่ะไม่ใช่ตัว base start มาเล่นได้คือคุณจะมีตัวเก่งเล่นไม่เหมือนกับว่าถ้าคุณเล่นในโวต้าคุณอาจจะต้องใช้ตัว
อ่าอ่าอ่า อืม
base เท่านั้นอะไรประมาณนี้
อืม นะครับก็น่าสนใจแล้วเขาบอกว่าไอตัว Rush Mode เนี้ยถ้ามาอยู่ในพวก Career Mode Manager Mode หรือพวก Player Mode อ่ะ
อืม
มันจะเปรียบอ่ะ Manager Mode ก่อนมันจะเปรียบเสมือนว่า เราได้ดาวรุ่งและเราอยากจะ boost up ดาวรุ่งเนี้ยเหมือนเราจัดทัวร์นาเมนต์
อืม
Rush ได้ใน Manager Mode เลยเพื่อจะส่งดาวรุ่งไปเล่นและพัฒนา
อืมอืม ไปพัฒนาขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยคือเราว่าอันนี้ก็เป็นสีสันที่น่าสนใจ
อ่าใช่
นะครับต่อมาก็เราว่าโหมดหลักที่ทุกคนอยากฟังคือ Ultimate Team
ใช่ก็เมื่อกี้ก็พูดคาดพิงไปแล้วคาบเกี่ยวไปแล้วก็คือ
อืม อืม
Ultimate Team เนี่ยเอาจริงหน้าตาสไตล์การเล่นมันก็จะคล้ายๆเดิมแต่ว่าเขาบอกว่า
อืม อืม
Rival เนี่ยคือ Division Rival เขาจะเปลี่ยนระบบการนับคะแนน
อืม อืม
ใหม่
อืม
ไม่แล้วก็จะมีการ relegate แล้วคือมีการโปรโมทคือเล่นจนถึงครบ point เขาแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถึงคุณแพ้ตอนนี้คุณก็ยังได้คะแนนนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแพ้แล้วคุณได้ศูนย์อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือถ้าคุณครบคุณได้โปรโมทแต่ถ้าคุณล่วงเกินเกณฑ์คุณก็โดนตกชั้นได้เหมือนกันตาม division ก็โอเคมันเหมือนกับมันจะมีภาคก่อน
อืม อืม อ่าใช่ พักก่อนใช่
ก่อนเนี่ยมันเคยใช้แบบนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็Rush เข้าไปอยู่อย่างที่ผมพูดถึงคุณสามารถเอาเพื่อนมาเล่นได้เอาตัว Ultimate Team ที่อยู่ในคลับของคุณมาเล่นได้ในเรื่องของ
อืม ครับ
Evo ยังอยู่
อืม
แต่เขาบอกว่ามันจะไม่ strict เท่าเดิมปกติ
อืม
Evo สมมุติว่ามัน specific ว่าเป็น Evo ของปีก
อืม
คุณจะแล้วก็ category ของปีกต้อง stat ไม่เกินเท่านี้วิ่งเร็วไม่เกินเท่านี้ถึงจะ
ต้องอย่างนี้ อืม
Evo ได้แต่เขาบอกว่าอาจจะง่ายขึ้นอาจจะใช้ตัวได้มากขึ้นในการ Evo แล้วแต่เราจะชอบ
อืม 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 อืม
ว่าเราจะเอา ตัวไหนมา Evo เนาะ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อันนี้ขอปรบมือให้และน่าชื่นชมสุดๆสำหรับ Ultimate Team
อ่า
ใน FC 25 คือเขามี bin สำหรับตัวซ้ำและสำหรับตัว Untradable ซ้ำ
อืม
ที่เป็นตัว Duplicate เพราะว่าปกติเวลาเรามีตัวซ้ำอ่ะมันก็จะค้างอยู่งั้นเราจะเปิดซองใหม่ไม่ได้จนกว่าเราจะเอาพวกนี้ไปใส่
อ่าใช่
SBC เคลียร์หรือเรา
อ่า
Quick Sell ออกไป
อ่า
ทีนี้เราสามารถ store ได้แล้วรู้สึกจะ100ตัวมั้งไม่แน่ใจ
อ่าโอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
ประมาณ 100ตัว เอาจริงเล่นไปเรื่อยแม่งแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเปิดแต่ละซองก็เกลือหมด
ใช่ แต่เราก็ต้องคอยเพราะว่าบางทีอ่ะการออกมาของ SBC มันไม่สัมพันธ์กับตัวที่เรามีค้างบางทีเราได้ตัว
อืม
rate อย่างสมมติเราได้ตัว rate ต่ำๆไม่มีใครแคร์เราก็ quick sell ไปเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเราได้ตัวที่ rate สูงอ่ะเราก็อยากเก็บเอาไว้ใส่ SBC แต่มันซ้ำมันทำอะไรไม่ได้
อืม แล้วบางครั้ง SBC ออกมา มันไม่ตรงกับตัวที่เราเก็บไว้อีก
คือแบบเหมือนกับเฮ้ยตัวนี้มัน rate สูงเกินไปเราเสียดายเราไม่อยากจะเอาใส่เข้าไปอะไรประมาณนี้มันจะมีกึกกึกกักกักนะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ตอนนี้เราสามารถเอาไปมันไปหลบไปได้แล้วแล้วเราก็เปิดซองต่อได้ มันดีต่อผมที่เป็นสตรีมเมอร์
อ่า
ที่จะไม่เสียเวลามานั่งเคลียร์ตัว
อ่าใช่
แล้วก็กับเกมเมอร์ที่แบบคุณต้องการที่จะรีบเปิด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 แล้วค่อยมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ดีมาก ซึ่งเขาเรียกร้องประมาณไม่ต่ำกว่า
ครับ
3 ปี เพิ่งจะมี
อย่างน้อยก็รับฟัง อย่างน้อยก็รับฟัง
ก็มีมันมีใช่
นะครับ อันนี้ก็คือจริงๆ มันเป็นเรื่องหลักของ Ultimate Team ที่เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงแหละเนาะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ
อืมอืมอืม เออ
น้อยๆ อย่าง
เดี๋ยวเอา เรื่องไอ้นั่นไงไอ้เรื่อง
walk out animation อะไรอย่างงี้
Smart Tactic กับ role ตอนเนี้ย
อ่า
ไม่มี contract แล้วนะ contract เตะได้ยาวๆ
อ่า contact
ไม่ต้องมาเติม
ใช่
contract ให้หัวร้อนแบบบางทีกำลังเล่นมือขึ้นเลย
อืมอืม
นักเตะหมด contract มานั่งกดเติมทีละตัว 2 ตัว ทีนี้ไม่ต้องแล้ว manager
อ่ะ manager
อ่ะ manager ตอนนี้ manager เขาจะมีสไตล์เป็นของตัวเองเหมือนกับเป็น
อืม
trait ของตัวเองมาแล้ว
อืม อืม
แล้วถ้าเราเอา manager คนนี้เข้ามาเป็น manager ทีมเรา เราปรับแท็กติกให้เขาให้เหมาะกับสไตล์ของเขา มันก็จะ boost ตัวความเก่งของทีมเราไป่ด้วย
ใช
แล้วก็จัดผู้เล่นให้ตรงคือการว่า
อืม
มันเหมือนการแบบว่าจิ๊กซอว์แล้วเอามาต่อเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ใช่เราว่าเหมือนเขาเหมือนให้ความสำคัญกับการเลือกการผู้จัดการทีมมากขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช่
เออคุณอยากเป็นเป๊ปอ่ะ คุณอยากมีคนคุมทีมนี้เป็นเป๊ปอ่ะ
อืม
คุณก็จะได้เป๊ปพร้อมกับ preset tactic
อืม
ของเป๊ป คุณแค่เลือกนักเตะที่มี
ใช่
role ต่างๆ
เออ
ที่เหมาะกับสไตล์ของเป๊ปมาลง
ใช่ก็เหมือนกับสมมุติว่าคุณได้เอาเป๊ปมาใช้เป็นผู้จัดการทีม แต่คุณเล่น
อืม
counter attack แบบแมนยูมันเป็นไปไม่ได้คุณต้องครองบอลสิ
อืม
คุณต้องต่อเกมสิ
ใช่
ใช่ไหมมันถึงจะเก่ง
อ่า อ่า
ประมาณนั้น
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Ultimate Team
อืม อืม
นอกนั้นจริงๆ Career Mode Career Mode ที่เป็นไฮไลท์มาก ๆ เลยมันคือ Player Career with Icon
ก็คือไอคอนมาเล่นกับผู้เล่นในชีวิตจริงแล้ว ได้เบคแฮมสามารถยืนเตะเคียงข้างกับการ์นาโชได้แล้ว
ใช่ ใช่ ก็จะอยู่ใน Career Mode เนาะจริง
นะ
ๆ ผู้เล่นอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมีใครบ้างแต่ที่ได้ยินมามีเบคแฮม
อ่า เบคแฮมแน่นอน
ซีดาน
เออ
บุฟฟอน
อ๋อเหรอโอเค
อันนี้ที่ได้ยินมาแต่เราไม่แน่ใจเพราะว่าบางที่ก็บอกว่า เอ๊ะ มันอยู่มาแค่ตัวไอ้ trailer ตัวเปิดหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยจะมาอยู่ในนี้ไหมเนี่ยต้องรอ EA ประกาศ Finally อีกที
เออแล้ว
นะครับ ก็น่าสนใจดี
ผู้หญิงผู้หญิง
อ่ะแล้วก็
ผู้หญิงมี career mode แล้ว
ผู้หญิงมี Career Mode แล้วก็คือให้ความสำคัญกับลีกผู้หญิงมากขึ้น
อ่า เฮ้ยเก่งนะ
เนาะไม่ว่าจะเป็น Manager League หรือว่าตัว Player Career Mode ก็สามารถเล่นผู้หญิงได้นะครับ
อืม
แล้วก็จริง ๆ มันมีอีกจุดหนึ่งที่เราว่าน่าสนใจดีคือ Manager Mode จะมีโหมดที่ชื่อว่า Live Start Point นะครับเพราะว่า
อืม
Live Start Point หมายความว่าสมมติเราเพิ่งมาเล่นแล้ว
เริ่มจริงแบบว่าในซีซั่น
เริ่มจริง สม
ใช่
มติเราอยากคุมแมนยู
อ่า
เตะจริงและผ่านไปแล้ว 12 นัดแมนยูอยู่ที่เท่าไหร่ดี 8
เฮ้ยเอาสักหกก็พอ
6
เออ
เราสามารถกด
เตะน้อยคนอื่นเขาสามนัดนะ ต่อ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 
เราสามารถกดได้ Live Start Point ปุ๊บ เลือกแมนยูปึ้ง เราจะสามารถมาคุมในแมตช์ที่ 14 แล้วแมนยูอยู่ที่
อ่า
6 ผู้เล่น
อ่า
เท่านั้นจากนั้นได้เลย
อ่าได้
นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจดีสำหรับคนที่แบบหัวร้อนกับของจริงแล้วอยากมาแก้เกมในเกมอะไรเงี้ย
อืมสมมติก็เหมือนกับว่า
อืม
ถ้าตอนนี้มี FC 25แล้วเราเลือกแมนยูปุ๊บก็คือจะเป็นหลังจากที่แมนยูแพ้ไบรตัน
อืม อืม อืม
ถูกต้องไหม
ใช่
ครับ โอเค
อุตส่าห์ไม่พูด
ต่อครับ
นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึง อันนี้ขอพูดเสริมๆแล้วกันก็คือ
อ่ะ
เทคโนโลยีที่เขาเอามาทำหน้าตารูปลักษณ์นักเตะเราไม่แน่ใจว่าเขาอ่านงี้ป่ะนะ แต่ว่าเราอ่านมาว่า Cranium Technology
อืมอืม
มันคือเทคโนโลยีที่ มันจะ generate ให้เหมือนจริงมากขึ้นแน่นอนแต่เมื่อสมมติคุณเล่น
อ่า
Manager หรือ Player Career Mode อะไรเงี้ย สมมติคุณเซ็น youth เข้ามาเด็กอายุ
อืม
15 หน้ามันจะเด็กมาก
อ่าอ่า
หน้ามันจะเด็กมาก เมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆ สัก 4 ฤดูกาล 5 ฤดูกาลเด็ก
มันจะแก่ขึ้น
มันจะแก่ขึ้น มันจะสูงขึ้น มันจะเริ่มมีหนวด อันเนี้ย
อ๋อ
มันเหมือนแบบมันก็เป็นอีกสีสันเหมือนเราได้ปั้นนักเตะคนหนึ่งจริง ๆ ที่มันโตขึ้นมาในมือเราอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับ
อ่าอ่า โอเค
จริงๆ นอกนั้นก็เป็นอะไรยิบย่อยแล้วนะครับผม
ใช่
การเพิ่มทวีปมาในการ scouting player
อ่ะเจาะจง scout instruction ได้มากขึ้นอ่าใช่
ใช่ใช่ทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ
อืม
แต่ก่อนเราเขาใช้คำว่า Youth Development
ใช่
อันนี้จะเป็น Youth Academy แล้วเขาจะให้ความสำคัญกับการปั้นนักเตะเยาวชนมากขึ้นในโหมดต่างๆนะครับ
โอเค อ่าอ่าใช่ใช่
ก็ประมาณนี้จริงๆ overall มันเหมือนไม่เยอะ แต่มันก็เยอะ แต่พอพูดว่าเยอะก็รู้สึกว่าข้อดีมันเยอะแค่ไหน
อ่ะ
เออ
เออ
อ่ะพี่ลองสรุปดีพอได้ฟังดูdeep dive ต่างๆ มา คิดว่ายังไง
เอาจริงๆมันเป็นทิศทางที่เขาบิวมาตั้งแต่24แล้ว
อืม
ก็คือจะต้องการความสมจริงเสมือนจริงมากขึ้นแต่อย่างที่บอกแหละว่ามันสมจริงไปในทางทิศทางไหนสมจริงในความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเฮ้ยเราสามารถเรามี
อืม
freedom ในการปรับแต่ง freedom ในการทำหรือมันสมจริงจนเรา
อืม
มันสูญเสียความเป็นเกมหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยเราก็ต้องมาลุ้นกันแต่ถามว่าเทคโนโลยีที่เขาใส่มามันก็เป็นสิ่งที่พัฒนาให้ทันโลกแห่งความจริงแหละถามว่าเฮ้ยมันก็น่าสนุกนะถ้าเราจะสามารถจัดทีมทีมหนึ่งที่เป็นทีมของเราไม่มีใครมาไม่ต้องมี
อืม
assistant coach ไม่ต้องมีใครมาปวดหัวไม่มีใครมาบอร์ดมานั่งด่า
อืม
นี่คือทีมของฉัน ฉันอยากจะให้มันเล่นแบบนี้
อืม
ฉันอยากจะ นั่งแรดฟอร์ดทั้งฤดูกาลเพราะว่าหมั่นไส้มันก็ทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคมันก็ดีหรือว่าจะจับแท็กติกอย่างสมมติว่าเราดูอย่างของเอ็มเชลซีอย่างเงี้ยมีตัวให้เลือกมากมายมีตัวให้เลือกมากมาย
มึงพูดดีว่ะ
อาจจะแบบ อาจจะแบบเฮ้ยทำไมเราตัวนี้เราอยากเห็นเล่นแบบนี้ทำไมเราไม่ได้เล่นเราอาจจะมาเขาเรียกว่าปลดปล่อยอารมณ์ในนี้แทนเอาแบบกูอยากให้มันเล่นแท็กติกแบบนี้
อ่า มาเล่นในนี้ อ่า อ่า อืม
มันจะดีไหมอะไรเงี้ยถ้าแม่งเสือกเล่นดีขึ้นมาอาจจะส่ง
อ่า
message ไปหาเอนโซมาเลสกาบอกว่าเฮ้ย
เออ
กูลองมาแล้ว
กูลองแล้ว work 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 กูลองแล้ว work
<laughs>
ในนักเตะตัวที่ 42 ใน list ชื่อมึงอะอะไรเงี้ย นักเตะมันเยอะจริง
เออ อืม
นะครับ อ่ะจริง ๆ ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมีข้อดี ถ้าเรามองเป็นข้อดีมันมีข้อดีแต่ถ้าเรามองแบบ
อ่ะ พอดี
ถ้าเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากมันแค่เปลี่ยนบางอย่างแล้ว
เปลี่ยนวิธีเรียก
วิธีเรียกวิธีพูดเอา
เปลี่ยนวิธี marketing
ใช่เอาวิธีที่เอาคำศัพท์บางอย่างที่คนใกล้ชิดในยุคนี้มาใส่ในเกมมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องลองเล่นจริงๆแหละว่ามัน work ไม่
ใช่มันต้องลองเล่นเพราะสุดท้ายแล้วพูดตรงๆเราจะยังไงมันเขาเป็นเกมเขาเป็นคนที่ทำเกมฟุตบอลมานานในบริษัทเนี้ย
work นะครับ อืม อืม
สุดท้ายเราก็ต้องซื้อเล่น
อืม
เราไม่มีทางเลือกเราก็ต้องซื้อเล่นอยู่ดีต่อให้มันจะห่วยกว่านี้หรือมันจะดีกว่านี้หรือมันยังไงเราก็ต้องซื้อเล่นอยู่ดี
อืม อืม
นั่นแหละแต่หวังว่าให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปแล้วกัน
นะครับ ใช่ซึ่งตอนนี้มันก็ pre-order ได้แล้ว
อ่ะ
นะครับใครที่ pre-order จ่ายแพงหน่อย
อ่ะ
ก็จะได้เล่นเป็น Early Access เข้าไปก็คือวันที่20กันยาเนี่ยคือสำหรับ
อ่า
Early Access
ก็คือผ่านเอายังไม่ผ่านเดือนหน้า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 
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้าแล้วเราจะมา Live Stream Day 1เกาะเบาะเพื่อนกันนะครับแต่ว่าเราจะมาในวันที่27นะก็คือวัน
อ่า
Day 1 ของ
ปกติ
ราคาปกติ
ไม่ใช่ beta เพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าปีนี้ผมไม่ได้ซื้อ
ใช่ อืม
beta ก่อนเพราะว่าลูกยังเล็กครับโอกาสเล่นน้อยมากขนาด24เพิ่งเปิดได้บัปเป้ไปยังไม่ได้เล่นเลย
อืม แล้วปาเป้มาตอนไหนมาวีคที่แล้ว
เออมันไม่แล้วมาตอนที่แบบไอ
ท้ายสุดๆ
PS Plus มันหมด แล้วเราก็ไม่อยากเติมแล้วอ่ะเรารอช่างมันแล้วกัน
เออ
เออประมาณนั้น
นะครับก็ยังไงก็ใครที่เป็นแฟน eafc อยู่แล้วสำหรับภาค25นี้พวกเราก็จะมา
อืม
Day 1ก็บอกเพื่อนกันนะครับวันที่27กันยายนแน่นอนว่าพี่พีเบนชอมเมอร์ยูไนเต็ดก็จะมาด้วย
อืม เดี๋ยวมา
นะครับก็มาพูดคุยกันมาเล่นกัน
เล่นกันมาเล่นพูดคุยกันมาลองกันเหมือนเดิม
เนาะเราก็เชื่อว่าช่องนี้คนดูบอลเยอะ
เพราะว่าถ้าวันนั้นเรามาแบบวันเต็มแล้วอ่ะ
จากสัมผัสมาแล้ว อืม
ถ้าเน็ตแรงๆหน่อยนะบอกเจ้าของสถานที่ว่าเน็ตแรงๆหน่อยเราอาจจะลงไลฟ์โชว์ซะหน่อยนะ
อ่า
ว่าเราลองเล่นดูว่าเป็นยังไงเพราะถ้าเราเล่นใน beta มันอาจจะหาเกมนาน
อ่าใช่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 
คนน้อยแต่ออกไปเจอบางทีอาจจะไปเจอแบบโคตรแข็งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะ gameplay ไม่ดีเพราะกระตุกมันไกลมากไง อืม
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนะครับฝากถึงเจ้าของสถานที่นะครับเขายกมือละยกมือคือบอกมึงพูดเยอะแล้วนานแล้วตอนนี้จบได้แล้ว
โอเคอ๋อ บอก พอแล้วเลิกได้แล้วโอเค
อะไรอย่างเงี้ย นะครับวันนี้ก็เป็นคร่าวๆ
เท่านี้ คร่าวๆ
แล้วจริงๆมันมีอีกหลายอย่างมากๆนะครับลองไปตามอ่านกันได้ในเว็บของ eafc เนาะ
อืม
นะครับที่แบบเป็น detail มากๆในการ
อืม
พัฒนาภาค25ขึ้นมานะครับวันนี้ก็ขอบคุณพีมากนะครับจาก Benchwarmer United ก็ไปติดตามกันได้นะครับแน่นอนว่าภาค25พีกลับมาแน่
อืม ครับขอบคุณ ครับ กลับมาอาจจะช่วงไหนยังไม่รู้ครับรอบ้านเสร็จถ้าบ้านเสร็จมันก็จะเบามากกว่านี้ครับ
นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องแท็กของพวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยรอบหน้าจะมาคุยก่อนลุยเกมอะไรเกมใหม่มาเพียบแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ